ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการพิสูจน์รากหรือว่าคำตอบของสมการกำลังสองนะครับ โดยรูปแบบทั่วไปของสมการกำลังสองเนี่ยก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะครับ โดย a ไม่เป็นศูนย์นะ เพราะว่าถ้าแทน a เป็นศูนย์ปุ๊บจะได้ bx บวก c เป็นศูนย์นั่นคือเป็นสมสมการกำลังหนึ่งหรือรูปแบบสมการเส้นตรงนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประโยชน์ของเรื่องสมการกำลังสองเนี่ยจะพูดในคลิปอื่นๆนะครับ อย่างเช่นประยุกต์ใช้ในเรื่องของพาราโบลานะครับ หรือเอ่อเรื่องการเคลื่อนที่ในวิชาฟิสิกส์เป็นต้นนะครับ โดยรูปแบบสมการกำลังสองเนี่ยนะครับ เราจะใช้ประโยชน์การจัดรูปของสมการนี้นะครับ อย่างเช่นใช้เรื่องผลต่างกำลังสองนะครับมาช่วยนะครับ m กำลังสองลบ n กำลังสองนะครับ สามารถแยกตัวประกอบเป็น m บวก n คูณกับ m ลบ n นะครับ หรือใช้เรื่องสมการกำลังสองสมบูรณ์มาช่วยนะครับ กำลังสองสมบูรณ์ก็คืออย่างเช่น m บวก n ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ m กำลังสอง บวก สอง mn บวก n กำลังสองนะครับ หรือ m ลบ n ทั้งหมดกำลังสองนะครับ สามารถกระจายออกมาอยู่ในรูป m กำลังสองลบ สอง mn บวกกับ n กำลังสอง นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นขอยกตัวอย่างรูปแบบสมการที่ง่ายๆก่อนนะครับ ยกตัวอย่างให้เป็นตัวเลขให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติโจทย์ให้สมการมาเป็น x กำลังสองเท่าสิบหกนะครับ แน่นอนว่าง่ายๆเลยคำตอบก็คือ x เป็นสี่หรือลบสี่นะครับ ย้ำว่าอย่าลืมลบสี่นะครับ เพราะว่าเออเลขติดลบเมื่อยกกำลังสองแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นบวกนะครับ ทั้งคำตอบของ x ก็จะเป็นสี่หรือลบสี่นะครับ แต่ ถ้าสมมติว่าเราใช้เรื่องผลต่างกำลังสองมาช่วยนะครับ ผลต่างกำลังสองเนี่ยเราก็ย้าย x กำลังสองเท่าสิบหกไปอีกข้างนะครับ จะกลายเป็น x กำลังสอง ลบสิบหกเท่ากับศูนย์นะครับ จะกลายเป็น x บวกสี่ คูณกับ x ลบสี่ เท่ากับศูนย์นะครับ เพราะว่าตัว x กำลังสองลบสิบหกเนี่ยสิบหกเนี่ยก็คือเป็นสี่กำลังสองนะครับ ก็คือเป็น x กำลังสองลบสี่กำลังสองนั่นเองนะครับเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ คำตอบของสมการที่เป็นไปได้ก็จะมีสองอย่างนะครับ นั่นก็คือกรณีที่กรณีที่ x บวกสี่ เท่ากับศูนย์หรือกรณีที่ x ลบสี่ เป็นศูนย์นะครับ เมื่อย้ายข้างไปปุ๊บ จะกลายเป็น x เท่ากับลบสี่ หรือ x เท่ากับสี่นั่นเองนะครับ โอเค ดังนั้นคำตอบของสมการนี้ก็จะเป็น x เท่ากับสี่หรือลบสี่นะครับ โอเคอ่ะเริ่มไต่ระดับความยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เรายกตัวอย่างสมการอย่างเช่น ครับ สอง x กำลังสอง ลบ ห้า x บวกสามนะครับ เท่ากับศูนย์ครับ เอ่อการจัดรูปให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยแล้วค่อยจัดให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองเนี่ยจะทำให้เราหาค่าสมการนี้ได้นะครับ เอ่อง่ายๆเลยก่อนอื่นเราสามารถแยกตัวประกอบตัวสมการนี้ได้นะครับนั่นคือเป็น สอง x ลบสาม คูณกับ x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะเราจะได้แล้วว่า x เป็นสามส่วนสองหรือว่าหรือว่า x เป็นหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าเราสามารถจัดให้อยู่ในรูปการกระจายเนี่ยนะครับ โดย จัดรูปให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ให้ได้ก่อนจากนั้นจึงใช้ผลต่างกำลังสองนะครับ วิธีการ ที่จะทำให้เราจัดรูปได้ง่ายสุดนั่นคือเราหารสองตลอดสมการนะครับเพราะว่าคือถ้าเราให้ สอง x กำลังสองอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราต้องแยกตัวประกอบสองตัวให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นั่นก็คือเป็นรูท สอง x กับรูท สอง x นะครับ ดังนั้นเราหารด้วยสองทางสมการจะง่ายกว่านะครับ พอหารด้วยสองทั้งทั้งสมการนะครับก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ ห้าส่วน สอง x บวก สามส่วนสองเท่ากับศูนย์นะครับ จากนั้นเราจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับนั่นก็คือเป็น หน้ากำลังสองนะครับ ลบสองคูณหน้านะครับ ก็คือ x คูณกับหลังเอ๊ะเราต้องคูณอะไรให้เป็นลบห้าส่วน สอง x นะครับ อ่ะก็คือเราต้องใช้ ห้าส่วนสี่เข้าไปคูณเนาะนะครับ เพื่อ ตรงนี้ครับจะได้เป็นลบห้าส่วน สอง x พอดีนะครับ ดังนั้นเมื่อลบ เมื่อลบ สอง x คูณกับห้าส่วนสี่แล้วนะครับ หลังกำลังสองที่ว่าเราก็ใส่ห้าส่วนสี่กำลังสองเข้าไปนะครับ เพื่อให้เห็นรูปกำลังสองสมบูรณ์ครับ ตรงนี้เราจะได้กำลังสองสมบูรณ์แล้วนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วเราอย่าลืมลบออกนะครับ เพื่อให้สมการฝั่งซ้าย อยู่ในค่าเหมือนเดิม จะเห็นว่าตรงนี้ครับ เมื่อเรานำมารวมกันแล้วครับมันจะกลายเป็นสามส่วนสองพอดีนะครับ โอเคแล้วก็เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้เมื่อจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเป็น x ลบกับห้าส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ทีนี้ในวงเล็บด้านนอกนะครับนอกปีกกาก็จะกลายเป็นลบห้าส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสอง กระจายออกมาเป็นลบยี่สิบห้าส่วนสิบหก นะครับ บวกกับ สามส่วนสองเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้เราจึงได้ว่า x ลบห้าส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ทีนี้ตัวข้างหลังเนี่ยครับเราสามารถ ทำครนสามส่วนสองเนี่ยกับยี่สิบห้าส่วนสิบหกเนี่ยครนเป็นสิบหกนะครับตัวส่วนด้านล่างครนเป็นสิบหกนะครับ จึงกลายเป็นลบยี่สิบห้าส่วนสิบหก บวกสามส่วนสองครนของ สองกับสิบหกก็คือสิบหกอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นะครับเราจึงคูณแปดทั้งบนทั้งล่างของสามส่วนสองจึงได้เป็นบวกยี่สิบสี่ส่วนสิบหกนะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ เราจะได้สมการเป็น x ลบห้าส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ลบยี่สิบห้าส่วนสิบหกบวกกับยี่สิบสี่ส่วนสิบหกก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสิบหก เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ ลบหนึ่งส่วนสิบหก นะครับมันคือหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะครับ ขอเขียนให้อยู่ในรูปนี้เลยนะครับ อ่ะจริงๆเรามีวิธีการแก้สองแบบนะครับ จากนี้นั่นก็คือการย้ายข้างหนึ่งส่วนสี่กำลังสองไปอีกข้างหนึ่งนะครับหรือจัดให้อยู่ในรูป ผลต่างกำลังสองเลยนะครับอ่ะสมมุติว่าเราย้ายไปอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ จะกลายเป็น x ลบห้าส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็จะกลายเป็นว่า x ลบห้าส่วนสี่ มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ หรือลบหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็เหมือนเมื่อสักครู่นะครับที่ว่าเอ่อ x กำลังสองเท่ากับสิบหกนะครับ x จะมีค่าเป็นสี่หรือลบสี่ทำนองเดียวกันครับ x ลบห้าส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสองนะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสี่กำลังสองนะครับ ก็สามารถเขียนให้ในรูปนี้ได้เช่นกันนะครับจากนั้น เราย้ายข้างห้าส่วนสี่ไปอีกข้างหนึ่งนะครับ เมื่อย้ายข้างไปปุ๊บนะครับ ห้าส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่ คำตอบแรกก็จะเป็นหกส่วนสี่หรือ จัดให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำก็คือสามส่วนสองนั่นเองนะครับ ทีนี้ ห้าส่วนสี่นะครับที่ลบอยู่ข้างซ้ายนะครับคำตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือ x ลบห้าส่วนสี่เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่นะครับเมื่อย้ายค่าส่วนห้าส่วนสี่ไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ลบกับหนึ่งส่วนสี่ นะครับที่เป็นอีกคำตอบก็จะเป็นสี่ส่วนสี่หรือก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค ดังนั้นอันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้ได้คำตอบของสมการมานะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งเราใช้เรื่องผลต่างกำลังสองนะครับ นั่นคือเป็น x ลบห้าส่วนสี่ นะครับ ลบกับหนึ่งส่วนสี่ คูณกับ x ลบห้าส่วนสี่ บวกกับหนึ่งส่วนสี่ เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ก็ จัดรูปให้อยู่ในจัดรูปใหม่กลายเป็น x ลบหกส่วนสี่นะครับฝั่งซ้าย นะครับ หรือก็คือเป็น x ลบสามส่วนสองนั่นเองครับ ส่วนวงเล็บขวานะครับก็จะกลายเป็น x ลบห้าส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่นั่นก็คือเป็น x ลบสี่ส่วนสี่หรือคือ x ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะคำตอบเป็นกรณีที่ x ลบสามส่วนสองเป็นศูนย์หรือ x เป็นสามส่วนสอง นะครับ หรือ กรณีที่ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เมื่อย้ายข้างหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็น x เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคก็จะคำตอบเหมือนกันทั้งสองแบบนะครับ อ่ะทีนี้ เราเปลี่ยนจากการใช้ตัวเลขนะครับ มาอยู่ในรูปแบบทั่วไปซิว่าเราจะหาคำตอบยังไงได้บ้างนะครับ อ่ะ ทำนองในการคล้ายๆกันเลยครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะครับ เราจึงหารด้วย a ตลอดสมการนะครับ พอหารด้วย a ตลอดสมการปุ๊บนะครับกก็จะกลายเป็น x กำลังสองครับ บวก b ส่วน a ครับ คูณกับ x บวก c ส่วน a เท่ากับศูนย์นะครับย้ำว่า a ไม่เป็นศูนย์เนาะเพราะว่าหารด้วย a ตลอดสมการไม่สามารถหาค่าได้ รวมไปถึงการที่กรณี a เป็นศูนย์เนี่ยก็คือจะเป็นสมการเส้นตรงนะครับซึ่งไม่ใช่สมการกำลังสองนะครับ พอหารด้วย a ตลอดสมการปุ๊บจัดรูปก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองนะครับ บวกสองคูณกับหน้าก็คือ x คูณกับหลังหลังคูณอะไรให้กลายเป็น b ส่วน ax นั่นก็คือ b ส่วน สอง a นั่นเองนะครับ นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเมื่อ จัดรูปให้อยู่ในต้องการให้จัดรูปให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับ เราจึงบวก b ส่วน สอง a กำลังสองเข้าไปนะครับ เมื่อบวกเข้าไปก็อย่าลืมลบออกนะครับเพื่อให้สมการอยู่ในรูปสมการที่เท่ากันนะครับ แล้วก็เราก็บวก c ส่วน a ใส่เข้ามานะครับ จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ เป็นกำลังสองสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ เรายังสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูป ที่เป็นรูปแบบข้างบนอยู่ได้นะครับ อาจจะเห็นว่าตรงนี้ก็ จะมีค่าเท่ากันนะครับ โอเคครับเมื่อจัดรูปให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็ เขียนได้อยู่ในรูปแบบนี้ x บวก b ส่วน สอง a ทั้งหมดกำลังสอง ครับ ลบ b ส่วน สอง a ทั้งหมดกำลังสองนะครับ บวก c ส่วน a เท่ากับศูนย์นะครับ จะกลายเป็น x บวก b ส่วน สอง a ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ทีนี้ ผมย้ายตัวนี้นะครับ ไป ด้านขวานะครับ ก็จะกลายเป็น b ส่วน สอง เอ นะครับ ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ ขออภัยครับลบกับ c ส่วน a นะครับ คล้ายๆกันกับที่คล้ายๆกับเป็น x กำลังสองเท่ากับสิบหกจะกลายเป็น x เท่ากับสี่หรือลบสี่นะครับ แต่ก่อนที่จะอยู่ในรูปนั้นนะครับ ขอเขียนให้อยู่ในรูปที่ง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จะรูปให้สวยขึ้นของฝั่งขวานะก็จะเป็น b กำลังสองส่วน สี่ เอ กำลังสอง ครับลบ c ส่วน a ครับทีนี้ คอรของตัวส่วนของ สี่ เอ กำลังสองกับ a นั่นก็คือ สี่ เอ กำลังสองนั่นเองนะครับผมจึงคูณ สี่ เอ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับจึงกลายเป็น b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี นะครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราจึงจับมาไว้ด้วยกันนะครับ ครับ คล้ายๆกับที่พูดเมื่อก่อนหน้านี้ครับ x กำลังสองเท่าสิบหกนะครับจะได้ x เป็นสี่หรือลบสี่นะครับ ทำนองเดียวกันนะครับก็จะกลายเป็น x บวก b ส่วน สอง เอ เนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับ บวก square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สี่ เอ กำลังสองนะครับ หรือลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สี่ เอ กำลังสอง นะครับ จะกลายเป็น x บวก b ส่วน สอง เอ มีค่าเป็นขอยุบรวมกันเป็นบวกลบเลยนะครับ บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สี่ เอ กำลังสองนะครับทีนี้ไอตัว สี่ เอ กำลังสองที่เป็นตัวส่วนเนี่ยนะครับเมื่อใส่ square root ไปแล้วข้างล่างก็จะกลายเป็น สอง เอ นะครับ จากนั้นก็จะเหลือตัวบนเป็น บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับ ตัวล่างที่เป็น root สี่ เอ กำลังสองเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือกลายเป็น สอง เอ นะครับ ทีนี้เราย้ายข้างบวก b ส่วน สอง เอ ไปฝั่งขวาก็จะเป็นลบนะครับ นั่นก็คือเป็น x เท่ากับ ลบ b ส่วน สอง เอ นะครับ บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นะครับ นำมายุบรวมกันก็จะเป็นลบ b นะครับ บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นะครับ โอเค เป็นอันจบคำตอบนะครับ นั่นก็คือ รูปแบบทั่วไปของสมการกำลังสอง ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะครับ โดยที่ a ไม่เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ รากคำตอบหรือคำตอบของสมการเนี่ยก็คือจะเป็น x เท่ากับลบ b บวก square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ คำตอบหนึ่งนะครับ และอีกคำตอบหนึ่งก็คือลบ b ลบ root square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นั่นเองนะครับ เป็นอัน จบคำตอบของสมการนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาพูดถึงเรื่องผลบวกของสมการกำลังสองนะครับ และผลคูณของสมการกำลังสองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ